นั่นแหละ
สามพันแล้วเนี่ยสามพันสองพัน
นะคะจะได้ตัวไหนนะคะ จะได้ secret หรือเปล่า
แกตุกแกตุก
อ๋อตรงนี้
ใช่จะได้ไม่เลอะเอ้ยไม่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 
ไม่เสียเลย อย่างนี้
ใช่ ยาวๆเลยที่ กาวออกนั่นแหละ นี่ตัว secret อ่ะ แล้วพี่ก๊อตได้อ่ะ
ใช่ไหมคือมันไม่มันไม่ธรรมดาแล้วอะ
เนี่ยโชว์เฉพาะตัวสำคัญ
ร้านอะไร
คนมาซื้อแน่ว่าร้าน
ไอโซ่
ว่าร้าน
เนี่ยเนี่ยเราซื้อโซ่เลยชูแล้วไอโซ่ที่เกียร์ก็เลยใส่สามพันซื้อสองใบ
ดวงผสมพงษ์ได้ไหมล่ะ
ต้องไปจีนแล้วก๊อต ไปจีนแล้วไปที่ ไปที่ story เลยเฮ้ยกรีดก่อนกรีดก่อน
ไหนกินไหนมันก็ดูเลย
ไหน เห็นนะเดี๋ยวมัน
ที่เราโพสได้นะเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โอ๊ตก็ไปตัดใหม่ดิ
แล้วให้ทำเร็ว
รีรันเหมียวมันต้องรีอยู่แล้วไหม
ว่าไงพี่ก้อยโทรมาแล้วกดปิดปิด
เฮ้ยอันนี้ไม่หรอกอันนี้
นั่นแหละ
ไม่ไม่ไม่ให้แฟนกลับเลย
ตูดด้วย
พวกเราตอนยังไม่จ่ายน้อง วันนี้วันนี้พี่ก้อยโทรมาพี่กดกดปิดไปกดปิด กดโทรไปก็ไม่รับ
แกลเลอรี่ที่เราไปดูไง
ให้แฟนกลับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ก่อนให้แฟนไป
ที่มันกา
โอเค
เออ ตูดเนาะ
เฮ้ย
อ่าเฮ้ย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 ตีน
อย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูไม่ได้ห้ามดูการ์ดก่อนนะห้ามดูการ์ดเปิดเลยเปิดเลยห้ามดูการ์ดเร็วห้ามดู
ไม่ใช่มันมีตัว
ไม่ได้นะห้ามดูก่อน
มีตัวเป็ดอ่ะ
ห้ามดูก่อน
เห็นแล้ว เห็นแล้ว มันมีตัวเป็ด
ไม่ใช่
มันมีตัวเป็ดเดี๋ยวดูก่อน
เขาห้ามดูก่อนเขาต้องให้แกะก่อน
เอาไม่รู้ด้วยตัวเป็ดไหนก็ไม่รู้ด้วย
เร็วๆก่อนเดี๋ยวมันนานมันสองนาทีเดี๋ยวมันยาว
เป็นเดียแดง
ต้องลุ้นนะ
เดี๋ยวเว้ย
ให้อะไรกันได้ไหม